สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถ ดั้มซิ่งครับ เออ อ่ะ เป็นไง เป็นไง <laughs> เอา เอา อ่า หวานเจี๊ยบ โอ้ เศษปูนครับ เศษปูน ใครอยากได้ จานสู้ เอาแต่ฟังนั่นก่อนก็ได้ ฟังนี่มือเขาก็เรียนไปพุ่น บ่เบิดดอกมันนี่ หาโมงก็ไปเลยเด้อ เอารถนะ ให้มันรู้เรื่องด้วย ทำงาน <laughs> ทำงานนะให้มันรู้เรื่องด้วย มันสิคอยสิดำลงบ่นั่นน่ะก่อนนั่นน่ะ บ่ได้เลยเนาะ นี่นี่นี่แกจัดให้ผมดู <laughs> รู้รู้ อ่ะ น่าจะสองวันครับอยู่นี่ เศษปูน เออ ขุดแบบนี้ก็กลัวนะครับ กลัว ฉีกครับถ้างัด งัดไม่เป็นก็ฉีกเนี่ย ถ้าถ้าถ้าก้อนใหญ่ก็ไปนู่นเลย
อ่ะไอ้นี่น่าจะมีแต่ก้อนใหญ่
ฮะ
มีมีแต่ก้อน
นี่แหละเอาไป
จะเอาไปนู่นเลย
ยังเอาฝั่งโน่นโน่นมันหนา
เขาจะเอาไหมก้อนขนาดนี้
ฮะ
เขาจะเอาไหมก้อนขนาดนี้
ไม่รู้
ไม่เอาหรอก เอาแต่ก้อนเล็กนะ
ไม่งั้นก็วิ่งไปโน่นเลย
อะไรก็จะวิ่งไปนู่น
ไม่ได้อีก เหล็กเยอะได้ทีนี้อยู่นี่
ก็ที่เก็บเดี๋ยวที่วิ่งเอา
ฮะ
เดี๋ยวไอ้ที่ก็มานี่ไม่เหรอ มาโกยของอะไร
ไอชิดปรับเสร็จยัง
กำลังขับ แต่ตอนผมไปถึงตอนผมเอาลงนะกำลังเกียร์ น่าจะน่าจะ
กี่โมงไปรับห้าโมง
ประมาณนั้น จะถึงมั้ง
นี่ก็ลงนี่ก่อนแต่ว่าเอาห่างๆกัน เผื่อแกจะปูข้างล่างว่ะ
เนี่ย
แล้วค่อยเอาฝั่งนู้น ไปวิ่งไปโน่นเพราะฝั่งนู้นมันหนาฝั่งนี้มันมันบางอยู่ เสมอเลย
โอ้โหไปเลย เอาประกันนะ ไปเติมน้ำมันเมื่อเช้าน้ำมันหมด
น้ำมันอะไรรถหกล้อ
เติมไม่โผล่ พอแล้วแค่นั้น ไหนเยอะเยอะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะ มาแล้วเขามาแล้ว